เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเรื่องของผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับจะมีผลต่อประชาคมโลกและประเทศไทยอย่างไรพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะครับอดีตที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง และเป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านผู้ฟังครับ วันนี้ก็มีความคืบหน้าเป็นประวัติเล็กๆน้อยๆของโจไบเดนนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผู้ที่ได้เป็นประธานาธิบดี สหรัฐอเมริกาคนต่อไปนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ ชื่อเต็มคือโจเซฟโรบิเนตไบเดนจูเนียร์กำลังจะอายุเข้า เจ็ดสิบแปด ปีในอีกไม่กี่วันแล้วนะครับเพราะว่าเกิดวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่ รัฐเพนซิลเวเนียนะครับอ่ะตอนนี้อาจารย์ปณิธานอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับคุณจารุพันธ์ครับ
ครับ ครับก็ดูดูแล้วน่าจะเป็นไบเดนนะฮะไม่น่ามีอะไรพลิกผันนะอาจารย์
ครับก็เหลือแต่อาจจะมีการ ยื่นนะครับ เรื่องให้ศาลพิจารณานะครับแต่ว่า
ครับ
ผมคิดว่าณณจุดนี้ก็ยังไม่เห็นข่าวว่าศาลรับพิจารณาคดีนะครับ
ครับ
แต่ว่าโดยโดยรวมก็ คงจะ ยืนยันได้เมื่อนับคะแนนจากการ ส่งบัตรคะแนนทางไปรษณีย์เสร็จเรียบร้อยอีก
ครับ
สองสาม วันข้างหน้านะครับแต่บางท่านก็บอกว่าอาจจะใช้เวลาหลายวันแต่ว่าแนวโน้ม
ฮะ
ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับพรรค เดโมแครต
ครับ
คนที่ลงคะแนนให้ส่วนใหญ่ก็จะ ลงคะแนนทางไปรษณีย์ด้วยนะครับก็จะทำให้เกิดความได้เปรียบชัดเจนขึ้นในช่วงหลังอย่างที่เห็นนะครับ
ครับ อ๋อแสดงว่าเอาเป็นว่าเราคาดการณ์ไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นเดโมแครตชนะการเลือกตั้งคราวนี้นะฮะอาจารย์
ครับครับถ้าโดยเฉพาะการนับคะแนน บัตรลงคะแนนทางไปรษณีย์นะครับก็จะเห็นชัดเจนขึ้นเยอะครับ
ครับ อืมทีนี้ก่อนก่อนที่ผมจะถามถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับประชาคมโลกเนี่ยอาจารย์เอาเฉพาะในอเมริกาก่อนล่าสุดนี้ก็เริ่มมีเหตุ ความไม่สบายใจเกิดขึ้นโดยเฉพาะการแสดงออกซึ่งความรุนแรงใน นิวยอร์กก็ตามหรือว่าแม้แต่ในเท็กซัสเองก็ตามซึ่งมีการออกไปซื้อปืนกันเป็นจำนวนมหาศาลเนี่ยอาจารย์มันมันเกิดจากอะไรฮะอาจารย์ฮะ
ก็เป็นสังคมอเมริกันนะครับที่มีสิทธิในการป้องกันตนเอง
อืมครับ
นะครับเป็นสิทธิพื้นฐานซึ่งอยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับในการที่จะติดอาวุธนะครับโดยสงบและก็สันตินะครับก็ก็เป็นส่วนหนึ่งประเด็นที่สองก็เป็นวัฒนธรรมนะครับนอกจากเป็นพื้นฐานทางกฎหมายแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่ทาง
ครับ ฮะ
คนอเมริกันก็ นิยมนะครับ ในการที่จะ ทำให้ตัวเองเข้มแข็งนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็เห็นอยู่นะโดยเฉพาะ มีพื้นฐานมาจากนะครับประเทศที่ บุกเบิกเข้าป่าล่าสัตว์นะครับอยู่ตามชนบทนะครับแล้วก็ทำการเกษตรมาก่อนนะครับก็
อืม ฮะ ครับ
ก็จะเป็นวัฒนธรรมที่พัฒนามาจากตรงนั้นนะครับ
อ๋อ
ก็ เลยทำให้การป้องกันตนเองอย่างที่เราเห็นก็ก็ก็เป็นไปตาม ก็เป็นไปตามธรรมชาติของอเมริกันนะครับ
ครับ
แต่ทั้งหมดเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
ในสังคมอเมริกันในปัจจุบันว่ามีความรุนแรงนะครับโดยเฉพาะ เดี๋ยวนี้ในเขตเมืองมีความรุนแรงค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
แล้วก็มีความขัดแย้งทางการเมืองนะครับต่อเนื่องมาหลายปีแล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้ก็ไม่จบนะครับเพราะว่าถ้าคะแนนใกล้เคียงกันขนาดนี้
ครับ
ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่สูงที่จะมีการเผชิญหน้ากันเป็นระยะระยะ
อืม
ของกลุ่มผู้สนับสนุนทั้งสองพรรคนะครับจนกว่าจะ
ฮะ
สงบนะครับ ซึ่งความสงบนั้นก็คงจะต้องมาจากผู้ที่ชนะ สามารถยื่นมือไปประคับประคองผู้ที่แพ้
ครับ
โดยเฉพาะการปรับนโยบายหาเสียงให้สอดคล้องกับ คนที่เขารู้สึกว่าไม่ได้มีตัวแทน
อืม
นะครับเข้าไปในทำเนียบขาวเราก็คงจะเห็นโจไบเดนถ้าชนะนะครับ
ครับ
คงจะมีการปรับนโยบายหลายอย่างรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับการประกันสุขภาพนะครับแล้วก็
อืม
เรื่องเกี่ยวกับภาษีให้สอดคล้องมากขึ้นแต่ทั้งหมดเหล่านี้ก็คงต้องใช้เวลาครับก็ก็น่าเห็นใจครับน่าเห็นใจแล้วก็ต้องให้กำลังใจ
ครับ
กันเหมือนกันเพราะว่าเขาก็เป็นคู่ค้าลำดับต้นๆของเรานะครับ
ครับ
ลำดับที่สองลำดับที่สามถ้าท่านถ้าไม่นับอาเซียนนะครับ
ฮะ
คู่ค้าลำดับแรกของเราก็เป็นจีนนะครับ
อืม
จริงๆอาเซียนก็ค้ากับเราโดยรวมก็มากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นจีน
ครับ
เป็นญี่ปุ่นเป็นสหรัฐนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมองมิติในเชิงการเมืองกับความมั่นคงเนี่ยอาจารย์ครับเราต้องเตรียมรับมือยังไงบ้างหรือเปล่าอาจารย์ฮะ
ครับถ้าเป็นรัฐบาลใหม่ความชะงักงันก็ เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับการเปลี่ยนผ่านส่งต่ออำนาจแล้วก็นโยบายก็คงจะชะงักนานกว่าปกตินะครับเพราะว่า
ครับ
ทั้งสองพรรคเดี๋ยวนี้ก็พูดง่ายๆว่าขัดแย้งสูงนะครับ
อืม
การถ่ายโอนอำนาจก็จะไม่ง่ายนะครับก็ ปกติก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
ครับ
ในการถ่ายโอนอำนาจคราวนี้ก็อาจจะนานกว่านั้นนะครับ ไม่ไม่นับการนับคะแนนซึ่งก็นานกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ประเด็นที่สองคือหลายนโยบายถึงแม้จะมีพื้นฐาน เดียวกันนะครับที่ต้องการที่ทำทำให้อเมริกันเข้มแข็งต้องการที่จะกดดันจีนในการเจรจาต่อรองทางการค้าแล้วก็ไม่ให้จีนเติบใหญ่แต่มากกว่านี้ในบางเรื่องนะครับตรงนี้ก็เป็นพื้นฐานเดียวกันแล้วก็ต้องการให้พันธมิตร
ครับ
ทำงานกับสหรัฐมากขึ้น
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมคิดว่า ทางพรรคเดโมแครตก็คงจะต้อง พยายามที่จะกู้สถานการณ์
ครับ
ที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับขณะนี้ในต่างประเทศก็มีความสับสนกันมากว่าจริงๆสหรัฐอเมริกาจะนำประเด็นไหนบ้างนะครับประเด็นไหนจะมีความร่วมมือกับใคร
อืม
ในเรื่องของโลกร้อน
ครับ
ในเรื่องของนะครับพลังงานนะครับ ในในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับในเรื่องของการเติบใหญ่เรื่องเหล่านี้มีความสับสนอลหม่านเกิดขึ้น ตาม สไตล์ส่วนตัวของประธานาธิบดีทรัมป์มาหลายปีนะครับ
ครับ
เดโมแครตกลับมาก็คงจะต้องมากู้สถานการณ์มาวางระบบ แล้วก็โดยธรรมชาติเดโมแครตก็ก็ต้องการ ทำงานแบบนุ่มนวลกว่าแล้วก็
ฮะ
แล้วก็โน้มน้าวพันธมิตรในลักษณะที่ซับซ้อนแล้วก็หลากหลายกว่าแต่อันที่ชัดเจนนะครับก็คือว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนก็คงจะเด่นขึ้นนะครับเรื่องประชาธิปไตยเรื่องนี้อยู่ในสุนทรพจน์ของโจไบเดนเมื่อกลางปีที่แล้วนะครับอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเขาได้เป็นประธานาธิบดีเขาจะทำอะไรในแง่ของการต่างประเทศในแง่ของในประเทศนะครับเขาก็จะระดมนะครับกำลังทำให้อเมริกันกลับเข้ามานะครับโดดเด่นในเวทีโลกโดยการชู
อืมครับ
นะครับสิ่งที่เขาคิดว่าเขาเข้มแข็ง
ครับ
นะครับเรื่องของ เศรษฐกิจนะครับที่เราเขาจะระดมสร้างเศรษฐกิจกันใหม่นะครับเรื่องของ ความ สามารถในการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ
อืม
เรื่องของการลงทุนให้กับคนรุ่นใหม่เรื่องของการเข้าไปในเวทีโลกแล้วก็โน้มน้าวให้เวทีโลกทำงานเพื่อส่วนรวมมากขึ้นนะครับเรื่องเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะเห็นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ฮะ ครับ อืมกับถ้าประนีประนอมมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่เกิดความขัดแย้งในเวทีโลกเนี่ยมีสูงไหมอาจารย์
เอ่อผมคิดว่าก็คงคงคงจะคนละแบบนะครับ
อ่าฮะ
อ่าใช่ครับประนีประนอมมากกว่ามีท่าทีถ้อยทีถ้อยอาศัยมากกว่าแต่ว่าพื้นฐานแล้วก็คงจะเหมือนเดิมก็คือว่าคงไม่ยอมให้จีนเติบใหญ่ในบางเรื่องมากกว่านี้อย่างเช่น
ฮะ อ่าผลประโยชน์สูงสุด ครับ
ใช่ครับในเรื่องเทคโนโลยีนะครับในเรื่องการได้เปรียบดุลการค้านะครับแต่ว่าก็จะมีผมคิดว่าบรรยากาศที่ดีขึ้นนะครับ
อืม
อ่าแต่การต่อรองก็จะเข้มข้นขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้ง
ครับ
ไม่ถึงขั้นเดินออกไม่ถึงขั้นประณามกันแต่การเจรจาต่อรองกับเดโมแครตโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยโดยปกติเขาที่ผ่านมาก็ยากครับเพราะว่าเขามีประเด็นที่หลากหลายครับ
อ๋อกำลังนึกถึงสมัยโอบามาคล้ายๆแบบนั้นเลยไหมอาจารย์นะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นการต่อยอดจากโอบามาอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อ
มีผมคิดว่ามีความพยายามที่สหรัฐจะกลับเข้าไปนะครับมีบทบาทในวงการการค้าโลกอีกนะครับ
ครับ
มีความพยายามที่สหรัฐจะกลับเข้าไปจัดการกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับใหม่ นะครับมีความพยายามที่จะ เจรจาเรื่องเขตการค้าเสรี นะครับในรูปแบบที่อาจจะ ยืดหยุ่นกว่าเดิมนะครับ
ครับ
ขณะนี้อย่างเรื่องเขตการค้าเสรีขนาดใหญ่ ซี พี ที พี พี นะครับซึ่งสหรัฐก็คงจะต้อง ไปเจรจากับคู่ เจรจากันใหม่เพราะว่าสิ่งที่ตกลงกันไปนั้น ผมคิดว่าทางเดโมแครตก็คงมองว่าอเมริกันอาจจะเสียเปรียบนะครับก็คงจะต้องขอเจรจาใหม่คือหลายเรื่องก็คงจะต้องรื้อแล้วก็ย้อนไปเริ่มต้นกันใหม่เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมรับมือกับความชะงักงานบ้างครับ
ครับ อืม ครับ
ในในช่วงเปลี่ยนผ่านในช่วงแรกๆนะครับ
อืมเรื่องวิธีคิดเกี่ยวกับเอ่อเอ่ออะไรนะฮะความมั่นคงนะอาจารย์กรณีของซีเรียก็ตามหรือว่าในตะวันออกกลางก็ตามเนี่ยอาจารย์นะ
ครับครับในสุนทรพจน์ของเขาเมื่อกลางปีที่แล้วที่นิวยอร์กนะครับเรื่องแรกที่สำคัญที่เขาให้ความสำคัญมากก็คือการกลับไปปิดล้อมการกระจายตัวของอาวุธนิวเคลียร์ใหม่ไม่ว่าจะเป็นของอิหร่านและเกาหลีเหนือนะครับเขาก็จะไป
ครับ ครับ
ดูว่าทำอะไรได้บ้างการเจรจาลดอาวุธกับหลายประเทศรวมทั้งรัสเซียในเรื่องของหัวรบนิวเคลียร์นะครับก็จะยกเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องแรกนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็การเรื่องที่สองมีอยู่สามเรื่องชัดๆนะครับเรื่องที่สองก็คือการผลักดันให้ อเมริกันกลับเข้าไปอยู่ในเวทีและเป็นผู้นำของการรักษาสิ่งแวดล้อมโลกครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่เขาจะต้องผลักดันค่อนข้างมากเรื่องที่สามก็จะชู พันธมิตรที่เขาคิดว่าโดดเด่นทั้งในยุโรปและในเอเชียในเอเชียนี่เขาระบุมาสามประเทศนะครับ
ครับ
ก็คือญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็ออสเตรเลียซึ่งไม่ใช่เอเชียจริงๆเดี๋ยวก็อยู่ในอยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ
อืม อ่าใกล้เอเชียแล้วอืม
นะครับแล้วก็ก็บวกกับเขาบอกว่าประเทศเอเชียที่เป็นประชาธิปไตยนะครับเขาก็ระบุชัดเจนว่าถ้าเป็นประชาธิปไตยเขาก็จะผลักดันนะครับแล้วก็จะร่วมมือกันมากขึ้นครับ
ครับ กับกับจีนเลยครับอาจารย์
กับจีนเขาก็ระบุไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับว่า ก็จะต้องไปเจรจา กับจีนแล้วก็ไปนะครับ มีปฏิสัมพันธ์ที่จะทำให้จีนเนี่ยเข้าไปอยู่ในกรอบเข้ามาอยู่ในกติกามากขึ้นนะครับแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้นแต่ว่าเราก็
อืม
เดากันได้นะครับว่าสงครามการค้าก็จะเข้มข้นขึ้น
ครับ
จริงๆประเทศไทยก็ได้ประโยชน์นะครับถ้าพูดถึงเรื่องการค้าอย่างเดียวนะครับ
ยังไงฮะอาจารย์
หมายความหมายความว่าทั้งสองประเทศนี้ก็ต้องอาศัยประเทศไทยนะครับในการ เปลี่ยนนะครับตลาดนะครับถ้าจะปิดโรงงานในจีนจีนก็มองในไทยครับ
ครับ
ว่าว่าไทยเวียดนามมาเลเซียน่าจะเป็นสองสามประเทศที่จีนสนใจจะมาลงทุนนะครับหรือสหรัฐเองถ้าจะค้าขายกับจีนไม่ได้ก็อยากอยากจะค้าขายผ่านไทยเนี่ยครับ
อืม
ก็ตรงนี้ก็ทำให้เราก็โดดเด่นขึ้นมาเอกอัครราชทูตของสหรัฐประจำประเทศไทยคนนี้นะครับว่า
มาจากฮ่องกงใช่ไหม
มีแนวคิดครับชัดเจนเลยครับว่าต้องการให้ไทยเนี่ยเป็น ร่วมมือกับสหรัฐในเรื่องการค้ามากขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็จะเป็นประโยชน์ ทางการเมืองก็อาจจะซับซ้อนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าทั้งสองประเทศก็อยากจะให้ประเทศไทยแสดงจุดยืนให้ชัดๆว่าเป็นพวกใครนะครับ
อืมครับแต่เราคงไม่แสดงใช่ไหมฮะ
แต่ว่า ใช่ครับแต่ว่าผลประโยชน์ของเราก็คือว่าเราคงจะแสดงตอนท้ายๆอย่างที่เราเคยแสดงมานะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดเกิดเกิดวิกฤตจริงๆเราก็จะให้น้ำหนัก
ครับ
กับประเทศที่เราคิดว่าทำอะไรถูกต้องแล้วก็ เมื่อให้น้ำหนักมากๆเราก็จะอยู่ข้างผู้ชนะนะครับแต่ว่า
อืมครับ
ณวันนี้ยังไม่ถึงจุดนั้นแล้วก็หลายเรื่องผมคิดว่าก็ยังต้องดูท่าทีอย่างเช่นในเรื่องของลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ
ครับ
ทั้งสหรัฐทั้งจีนก็แข่งขันเข้ามาสร้างอิทธิพลลงทุนแล้วก็เปิดโครงการใหม่ๆนะครับมันก็ดีกับไทยดีกับเพื่อนบ้านเราแต่ก็ต้องดูให้ดีว่า โครงการเหล่านี้จะเกิดปัญหาอะไรตามมาหรือไม่
ครับ
นะครับไทยก็เลยสร้างร่างแผนแม่บทขึ้นมาแล้วก็ให้ไทยเป็นตัวกลางในการประสานงานระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับ
ครับ
ในการที่จะลงทุนก็ก็ดูแนวโน้มดีครับแต่ว่า
อืม
เรื่องเหล่านี้ไม่ง่ายครับเพราะว่าทุก
ใช่
ประเทศก็เป็นประเทศที่ไม่ไม่ได้ไม่ฉลาดนะครับแล้วก็
ครับ
มีความเชี่ยวชาญมีเครื่องไม้เครื่องมือมีคนในเรื่องในการดำเนินความสัมพันธ์ที่ยากจนแบบนี้ครับ
ครับพูดถึงอาเซียนแล้วเนี่ยอาจารย์อดที่จะถามอาจารย์กรณีหมู่เกาะสแปรตลีไม่ได้นะฮะความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับอเมริกาก็ตามแล้วก็ฟิลิปปินส์ดูเตเต้กับทางเดโมแครตก็ตามเนี่ยมันจะ มีส่วนทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นไหมอาจารย์
ครับ ตรงนี้ก็เป็น ประเด็นที่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะเข้ามานะครับ
อือฮึครับ
สถานการณ์ในทะเลจีนใต้ก็จะ เข้มข้นขึ้นนะครับเนื่องด้วยสหรัฐ ไม่ยอม ที่จะเปลี่ยนจุดยืน
ครับ
ยอมรับการเข้ามาของจีนโดยเฉพาะในการวางกำลังทหารในทะเลจีนใต้ที่สหรัฐมองว่าละเมิดกติกาสากลแล้วก็อยู่ในน่านน้ำซึ่ง
ฮะ
เรือ ของกองทัพเรือทุกประเทศควรจะผ่านได้ณวันนี้แม้ผ่านไม่ได้แล้วนะครับ
เลยฮะอ๋อ
ยกเว้นสหรัฐจะ สหรัฐจะแข็งขืนผ่านเข้าไปแล้วก็ทำให้เรือรบจีนต้องออกมาเผชิญหน้าหลายครั้งนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็ มีการฟ้องร้อง จากของฟิลิปปินส์ไปยังอนุญาตุลาการโลกนะครับ
ฮะ
ในเรื่องที่จีนเข้าไปยึดครอง เกาะแก่งในทะเลจีนใต้แถวหมู่เกาะสแปรตลีย์
อ๋อ
สกาโบโรชอร์สนะครับแล้วก็พาราเซล ศาลตัดสินแล้วนะครับว่าผิดกฎหมาย
ครับครับ
และสิ่งที่ไปถมทะเลสร้างเมืองสร้างสนามบินนั่น
อ่า ทำสนามบินอืม
ครับไม่ไม่นับว่าเป็นเขตแดนธรรมชาติแต่ว่าขณะนี้ปัญหาคือใครจะไปบังคับให้จีนออกคำตอบคือว่าคงไม่มี
นั่นสิ
นะครับญี่ปุ่นก็หัวเสียมากว่ามัน มันบานปลายไปถึงขนาดนี้ได้ยังไงโดยที่สหรัฐอเมริกาไม่เข้ามาทำอะไรนะครับแต่สหรัฐอเมริกาก็เคยยืนยันว่าเป็นเรื่องที่อเมริกันไม่เกี่ยวข้องด้วยแต่ณวันนี้ก็เกี่ยวข้องก็ไปค่อนตัวแล้วนะครับก็คือส่งกองเรือเข้าไป
อ่า ครับ อ้าว ครับ
นะครับในบริเวณนี้อยู่เป็นระยะระยะเกือบทุกเดือน
อืมอืม
มีการเผชิญหน้ากันไกลๆนะครับ
ครับ
แต่ว่ากองเรือพาณิชย์ที่ผ่านได้ตลอดนะครับเป็นน่านน้ำเสรี แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับกองเรือพาณิชย์จีนก็บอกว่าเป็นน่านน้ำสากลแต่ว่าตรงนี้มันเป็น
อ่าฮะ
พื้นที่ที่เขาบอกว่ามองว่าเป็นเขตแดนของเขาจากแผนที่ที่เขาเคยมีมาหลายพันปีนะครับ
ครับครับอาจารย์ถ้าถ้าสมมติไม่ผ่านทะเลจีนใต้อย่างเรือรบที่จะมาเอ่อคอปาโกกับเราเนี่ยเขาจะมาทางไหนฮะเข้าทางฟิลิปปินส์เหรออาจารย์
ครับก็ยากมากครับก็ต้องอ้อมไปทาง
นั่นดิฮะ บลูไนอ่ะ
ช่องแคบซุนดาลอมบอกนะครับออกไปทาง
โอ้โห
ขอบทาง ทางตะวันออกไกลทางนู้นนะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะมีปัญหาเยอะมากนะครับเพราะปกติก็จะมาทางช่องแคบมะละกานะครับเชื่อมโยงระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกครับ
ฮะ อาจจะใกล้กว่าแต่พอเจอแบบนี้เข้าไปนี่ก็ลำบากเหมือนกันฮะพูดถึงว่า
ครับใช่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดที่เขาเรียกว่า
อืมครับ
ผกผันอาจจะทำให้เกิดการปะทะและสถานการณ์บานปลายไปได้นะครับนอกเหนือจากเรื่อง
ครับ
กรณี อาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือนะครับซึ่งสหรัฐก็จะยกขึ้นมาใน คณะ รัฐบาลชุดใหม่ของโจไบเดนนะครับว่าจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาในเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะ
ครับ อืมครับอ่ะเอาละเดี๋ยวดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับรองศาสตราจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะครับอดีตที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและอาจารย์คณะ รัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับคุณจารุพันธ์ดูแผนที่แล้วเนี่ยจะโอ้โหมันจะอ้อมมายังไงคอปาโก
ค่ะ ดูดูไกลมากเลยนะ ตอนนี้เอ่อเราเปิดหน้าจอดู
ไกลๆฮะ ครับ
นะคะท่านผู้ฟัง
คือหมู่เกาะหมู่เกาะสแปรตลีย์เนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางระหว่างฟิลิปปินส์นะครับระหว่างจีน
ค่ะ
แล้วก็เวียดนาม สามสี่ ประเทศนี้ แล้วก็มีบรูไนอ้างสิทธิ์ด้วยบางส่วน แต่ว่าก็ยังทะเลาะกันอยู่ว่าตกลงของใครกันแน่ ถ้าไม่มาทางนี้สมมติว่ากองเรือแปซิฟิกของอเมริกันเนี่ยนะครับถ้าปกติเขาจะมาจากทางเกาหลีใต้ญี่ปุ่นมันจะใกล้หน่อย ถ้าไม่มาทางนี้หรือมาไม่ได้ต้องไปอ้อมฟิลิปปินส์เนี่ย คุณจารุพันธ์
ดูแล้ว
อ้อมฟิลิปปินส์ซึ่งไม่รู้ว่าน่านน้ำมันจะมาได้หรือเปล่ายังไงนะฮะอันนี้เดี๋ยวต้องถามทหารเรือเขา
อ้อหมู่เกาะก็เต็มไปหมดเลยนะ
ใช่ใช่นะครับอ่ะก็ติดตามกันดูแต่ว่าณสิ่งอื่นใดตอนนี้เราต้องดูก่อนว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไปนะครับอย่างที่บอกคือถ้าเดี๋ยวมีเรื่องฟ้องขึ้นสู่ศาลเมื่อไหร่ก็คงจะต้องมาพิจารณากันทีละขั้นทีละตอนต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะในช่วงหน้าครับคุณจารุพันธ์ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะพูดคุยกันในช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินค่ะวันนี้นะคะไป ดูเรื่องราวของการเตรียมใช้กฎหมายกิจการดูแลผู้สูงอายุสร้างมาตรฐานและยอมรับในระดับสากลพูดคุยกับทันตแพทย์อาคมประดิษฐสุวรรณรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินค่ะ
ส่วนคำถามนะครับทิ้งท้ายครับ
ค่ะและวันนี้ทางรายการถามไว้นะคะว่า เมื่อเร็วๆนี้นะคะทางคณะผู้บริหารและพนักงานในสังกัดธนาคารออมสินภาคสิบสามค่ะได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ใดค่ะ
ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ